ทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบคลาสสิคของพาฟลอฟ จุดเริ่มต้นมาจากนักสรีรวิทยาชาวรัสเซียชื่อ อีวาน พาฟลอฟ ทำการทดลองให้สุนัขหลั่งน้ำลายเมื่อได้ยินเสียงกระดิ่ง โดยอินทรีย์ อินทรีย์คือสุนัข เกิดการเชื่อมโยงสิ่งเร้าสองสิ่ง คือ เสียงกระดิ่งกับผงเนื้อ จนเกิดการตอบสนองโดยน้ำลายไหลเมื่อได้ยินเสียงกระดิ่ง ดังรูปต่อไปนี้ ส่วนประกอบของกระบวนการวางเงื่อนไข สิ่งเร้าที่ไม่มีเงื่อนไขเราเรียกว่า ยู ซี เอส สิ่งเร้าที่มีเงื่อนไข ซี เอส การตอบสนองอย่างไม่มีเงื่อนไขเราเรียกว่า ยู ซี อาร์ การตอบสนองอย่างมีเงื่อนไข ซี อาร์ Classical Conditioning Theory การทดลองโดยสั่นกระดิ่งก่อนที่จะเอาผงเนื้อให้แก่สุนัข ระหว่างการสั่นกระดิ่งและผงเนื้อที่กระชั้นชิดมากประมาณ ยี่สิบห้า วินาทีถึง ห้าสิบ วินาที ทำซ้ำควบคู่กันหลายครั้ง และในที่สุดหยุดให้อาหารเพียงแต่สั่นกระดิ่ง ก็ปรากฏว่าสุนัขก็ยังคงมีน้ำลายไหลได้ โดยที่ข้างแก้มของสุนัขติดเครื่องมือวัดระดับการไหลของน้ำลายไว้ ปรากฏการณ์เช่นนี้เรียกว่าพฤติกรรมของสุนัขถูกวางเงื่อนไข หรือที่เรียกว่าสุนัขเกิดการเรียนรู้แบบวางเงื่อนไขแบบคลาสสิก การเรียนรู้ที่เรียกว่า Classical Conditioning นั้นหมายถึง การเรียนรู้ใดๆก็ตามซึ่งมีลักษณะการเกิดตามลำดับขั้นดังนี้ หนึ่ง ผู้เรียนมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าใดสิ่งเร้าหนึ่ง สอง การเรียนรู้เกิดขึ้นเพราะความใกล้ชิดและการฝึกหัด องค์ประกอบสำคัญในการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นแต่ละครั้ง จะต้องประกอบด้วยกระบวนการของส่วนประกอบสี่อย่าง คือ หนึ่ง สิ่งเร้า สิ่งเร้าเป็นตัวการที่ทำให้บุคคลมีปฏิกิริยาตอบโต้ออกมา สอง แรงขับ แรงขับจะทำให้เกิดปฏิกิริยาหรือพฤติกรรมที่จะนำไปสู่การเรียนรู้ต่อไป สาม การตอบสนอง การตอบสนองเป็นปฏิกิริยาหรือพฤติกรรมที่แสดงออกมาเมื่อได้รับการกระตุ้นจากสิ่งเร้า สี่ สิ่งเสริมแรง สิ่งเสริมแรงเป็นสิ่งมาเพิ่มกำลังให้เกิดการเชื่อมโยงระหว่างสิ่งเร้ากับการตอบสนองให้มีแรงขับเพิ่มขึ้น กฎการเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นในการทดลอง พาฟลอฟได้สรุปเป็นกฎสี่ข้อ คือ หนึ่ง กฎการลบพฤติกรรม สอง กฎแห่งการคืนกลับ สาม กฎความคล้ายคลึงกัน สี่ การจำแนก ลักษณะของทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบคลาสสิก หนึ่ง การตอบสนองเกิดจากสิ่งเร้า หรือสิ่งเร้าเป็นตัวดึงการตอบสนองกลับมา สอง การตอบสนองเกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ หรือไม่ได้จงใจ สาม ให้ตัวเสริมแรงก่อน แล้วผู้เรียนจึงตอบสนอง เช่น ให้ผงเนื้อก่อนจึงจะมีน้ำลายไหล สี่ รางวัลหรือตัวเสริมแรงไม่มีความจำเป็นต่อการวางเงื่อนไข ห้า ไม่ต้องทำอะไรกับผู้เรียน เพียงแต่คอยจนกระทั่งมีสิ่งเร้ามากระตุ้นจึงจะเกิดพฤติกรรม หก เกี่ยวข้องกับปฏิกิริยาสะท้อนและอารมณ์ ซึ่งมีระบบประสาทอัตโนมัติเข้าไปเกี่ยวข้องในแง่ของความแตกต่าง กฎแห่งการเรียนรู้ตามทฤษฎีของพาฟลอฟ กฎแห่งการลดภาวะ คือ ความเข้มข้นของการตอบสนองจะลดน้อยลงเรื่อยๆ ถ้าอินทรีได้รับสิ่งเร้าที่วางเงื่อนไขเพียงอย่างเดียว หรือความมีสัมพันธ์ระหว่างสิ่งเร้าที่วางเงื่อนไขกับสิ่งเร้าที่ไม่วางเงื่อนไขห่างออกไปมากขึ้น กฎแห่งการฟื้นคืนสภาพ คือ การตอบสนองที่เกิดจากการวางเงื่อนไขที่ลดลงเพราะได้รับแต่สิ่งเร้าที่วางเงื่อนไขเพียงอย่างเดียว จะกลับปรากฏขึ้นอีกและเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าอินทรีมีการเรียนรู้อย่างแท้จริงโดยไม่ต้องมีสิ่งเร้าที่ไม่วางเงื่อนไขมาช่วย กฎแห่งการสรุปกฎเกณฑ์โดยทั่วไป คือ ถ้าอินทรีมีการเรียนรู้โดยการแสดงอาการตอบสนองจากการวางเงื่อนไขต่อสิ่งเร้าที่วางเงื่อนไขหนึ่งแล้ว ถ้ามีสิ่งเร้าอื่นที่มีคุณสมบัติคล้ายคลึงกับสิ่งเร้าที่วางเงื่อนไขเดิม อินทรีจะตอบสนองเหมือนสิ่งเร้าที่วางเงื่อนไขนั้น กฎแห่งการสรุปกฎเกณฑ์โดยทั่วไป คือ ถ้าอินทรีมีการเรียนรู้โดยการแสดงอาการตอบสนองจากการวางเงื่อนไขต่อสิ่งเร้าที่วางเงื่อนไขหนึ่งแล้ว ถ้ามีสิ่งเร้าอื่นที่มีคุณสมบัติคล้ายคลึงกับสิ่งเร้าที่วางเงื่อนไขเดิม อินทรีจะตอบสนองเหมือนกัน เช่น ถ้าสุนัขมีอาการน้ำลายไหลจากการสั่นกระดิ่งและเมื่อสุนัขตัวนั้นได้ยินเสียงประทัดหรือเสียงปืนจะไม่มีอาการน้ำลายไหล ดังนั้นอาจกล่าวได้ว่าการเรียนรู้ของสิ่งมีชีวิตในมุมมองของพาฟลอฟ คือ การวางเงื่อนไขแบบคลาสสิก ซึ่งหมายถึงการใช้สิ่งเร้าสองสิ่งคู่กัน คือ สิ่งเร้าที่วางเงื่อนไข และสิ่งเร้าที่ไม่วางเงื่อนไข เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ คือ การตอบสนองที่เกิดจากการวางเงื่อนไข ซึ่งถ้าสิ่งมีชีวิตเกิดการเรียนรู้จริง และจะมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าสองสิ่งในลักษณะเดียวกัน แล้วไม่ว่าจะตัดสิ่งเร้าชนิดใดชนิดหนึ่งออกไป การตอบสนองก็ยังคงเป็นเช่นเดิม เพราะผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงระหว่างสิ่งเร้าที่วางเงื่อนไขกับสิ่งเร้าที่ไม่วางเงื่อนไข ต่อการตอบสนองได้นั่นเอง การประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอน
แปดโมงแล้วนักเรียนเข้าแถวค่ะ ค่ะ ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติเชื้อไทย
กินข้าวยัง
แปดโมงแล้วนักเรียนเข้าแถวค่ะ ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติเชื้อไทย
ประเทศ
ไทยรวมและเนื้อชาติเชื้อไทย